มันเบอรี่ <laughs> คิโอ คิโอดูพ่อก่อนนะ พ่อเย็นขึ้น สวยจังเลย จะทำอะไรอยู่คะ
น้องกำลังจะเอาดอกไม้ไปล้างเพราะน้องน้องอยากเอาดอกไม้ไปแช่แข็งแล้วก็น้องอยากเอาดอกไม้มากินด้วยโอ้แม่เดี๋ยวน้องอ่ะอยากจะไปเก็บดอกไม้มาเพิ่มอย่างมะลิอะไรพวกเนี้ย
เอามาตกแต่งเหรอคะ
ใช่ค่ะเอามาใส่น้ำแข็งแล้วก็ไอติม
วันนี้เราอยากทำอะไรบ้าง
อยากทำไอติมใส่ลิ้นจี่
อือหือ
ใส่โยเกิร์ตใส่ดอกไม้
เอ้ย เรามีไอ้นี่ด้วยเนี่ย
อะไรคะซาเล
หม่อน เรามีหม่อนด้วย
แต่ลูกยังไม่ออกเลย
ไม่ เรามีหม่อนที่เราแช่แข็งเอาไว้อะลูก
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วก็มาทำไอติมได้
อุ้ย อุ้ย
ไป
ดี
เริ่มทำกันเลยดีกว่า
ไปค่ะนี่นะคะอันนี้เป็นมะลิที่เราปลูกเองนะคะ
สวยงามเลย
อุ้ยอะไรร่วงเราก็ได้เยอะเลยนะคะวันนี้มะลิแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้คีโอจะมาทำอะไรให้พี่ป้าน้าอาดูคะ
จะทำไอติมค่ะ
ทำไอติม แล้วทำไมมีเครื่องมืออะไรเยอะแยะจังเลยคะ
ก็เอามาปั่นไอติมไงคะ
อ่า วันนี้เราจะทำไอติมอะไรดีคะ
ไอติมอืมไอติมลิ้นจี่ใส่โยเกิร์ตดีไหมคะ
ลิ้นจี่ใส่โยเกิร์ต เอ้ย เรามีไอ้นี่ด้วย หมอน หมอนหมอน
อุ๊ยมอนมอนแช่ฟรีซ
เดี๋ยวนะ ก็เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ ว่า ว่าอะไรจะอร่อย เอาแล้วทีนี้คือยังไงเนี่ย คือโถเยอะแยะขนาดนี้แล้วเราจะต้องเลือกอะไรคะ ในการปั่นไอติม เคียวรู้หรือเปล่า
เอิมหนูคิดว่าต้องใช้อันนี้ค่ะ
อ่า โถสูงแบบนี้นะคะ มีขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ก็อันเนี้ยเราก็สามารถปั่นไอติมได้เนาะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะลูก
ค่ะ
อันเนี้ย อันนี้นะคะมันจะเป็นโถที่แบบปั่นพวกอาหารอะไรพวกเนี้ย ถ้าเราเอามาปั่นไอติมได้ไหมก็ปั่นได้นะคะ แต่ว่าความละเอียดเนี่ยโถสูงมันจะละเอียดกว่านะคะ มันมีความจุคือ สองจุดห้า ลิตรอืม
โอ้เหรอคะ
ตัวเล็กๆเนี่ยนะคะ อันเนี้ยเราเอาไว้ปั่นพริกแกง
เหรอคะ แล้วมัน
อ่าปั่นพวกพริก พวกน้ำจิ้มอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มันจุได้ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร
เหรอคะ
หนึ่งร้อย มิลลิลิตร อ่า โอเค ส่วนอันนี้นะลูก อันเนี้ยเขาก็เอาไว้ใช้แบบแบบตีแป้ง เออ เรายังไม่ได้ทำคลิปแบบตีแป้งให้ทุกคนดูเลยนะคะ พี่โอมีเมนูไหม
ไอ้นี่ไง เค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอมเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาทำเค้กกล้วยหอมแล้วกันนะ เพราะว่า <laughs> คราวที่แล้วฝึกฝึกทำเป็นไง ดีไหม
อร่อย
อร่อยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวค่อยมา มา มาลองทำเนาะ โอเค เริ่มแรกเนี่ยแม้ว่าเราจะต้องปั่นอันนี้ก่อนนะ
เลี้ยนจี
ลิ้นจี่ แล้วก็มาดูว่า
แล้ว
เอ่อรสชาติของมันอ่ะ
เราใส่อะไรอ่ะ
มันจะเป็นยังไง
แม่เราใส่อะไรคะ
ก็อาจจะมีน้ำตาลแล้วก็ใส่โยเกิร์ตด้วย อืม แค่นั้นแหละ ไอติมของเราไม่ยาก มา
แม่คะแล้วจะใส่โยเกิร์ตสตรอเบอรี่หรือธรรมดาคะ
เอามาใส่เลยลูก เอาอย่างละครึ่งไหม
อ๋อดีนะ
ลองดู ลองดูนะคะ อ่ะ เราจะใช้โยเกิร์ต
โยเกิร์ตอะไรอ่ะ
บังกาเลีย
มังกาเลียนะคะ
รสสตรอเบอรี่
นี่นะคะ
แล้วก็เราก็ใส่ลิ้นจี่ไปครึ่งนึง แล้วก็โยเกิร์ตธรรมดา ดัชชี่
นี่นะคะเราก็จะใช้ เราก็จะใส่โยเกิร์ตทัชชี่ไป
ทัชชี่ ดัชชี่
นั่นแหละดัชชี่ไปครึ่งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้หนูบอกว่าอะไรนะ
โอเค ทัชชี่
ไม่ถูก
อ่ะ ใส่เลยลูก มาค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะใส่ลิ้นจี่ลงในเครื่องปั่นก่อนนะคะ เสร็จแล้วปิดฝาแล้วเราก็กดปั่นเลยค่ะ ถ้ามันแห้งไปนะคะ เราก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้มันแบบว่าคล่องๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ อ่ะ แล้วเราก็กดกดปั่นไปได้เลยค่ะ ชิมรสนะคะว่ารสลิ้นจี่ของเรารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เทใส่ถ้วยครึ่งนึง แล้วน้องคิโอก็จะใส่โยเกิร์ตก่อนนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่ใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาติก่อนค่ะ แม่เมย์คิดว่าน้ำลิ้นจี่ของเราเนี่ยอาจจะต้องใส่เติมหวานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนรสชาติมันจืดๆไปนะคะ แม่เมย์ก็จะใส่ประมาณครึ่งถ้วยที่แม่เมย์ถืออยู่นะคะ มันครึ่งถ้วยเล็กจริงๆแล้วใส่แค่ช้อนเดียวก็พอนะคะ อ่าแล้วก็กดปั่นต่อจ้า แล้วก็อ่ะเติมโยเกิร์ตอีกนะคะ เพราะว่ารสชาติก็ยังไม่ได้นะคะ เติมไปเติมมาอ่ะเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ไอหลุมดอกดอกกุหลาบนะคะ เอาไปแช่ฟรีซมันจะได้สวยๆนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยแม่เมย์ก็จะใช้โถปั่นอาหารในการปั่นมันเบอรี่นะคะ อ่ามาดูมันเบอรี่ของแม่เมย์นะคะว่าละเอียดหรือเปล่า อู้น้องคีโอบอกว่าละเอียดค่ะ อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องเติมนมลงไปนะคะ น้องคีโอเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเติมนมทุกสูตรนะคะ <laughs> นมที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะ ก็เติมไปเลยนะคะ ถ้าชอบนมก็ใส่นมไปเลยนะคะ หรือว่าถ้าที่บ้านมีวิปครีมก็ใส่วิปครีมไปเลยนะคะ แม่เมย์คิดว่าถ้าใส่วิปครีมเอ่อมันจะเข้มข้นมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าใส่นมก็ได้ค่ะ ถ้าเรามีนมนะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำผึ้งลงไปนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครที่ชอบหวานแบบนมข้นก็สามารถใส่นมข้นลงไปได้ หรือว่าจะใส่น้ำตาลก็แล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ ดูซิว่าของเราจะละเอียดไหม เขี่ยเขี่ยขอบขอบเสร็จแล้วเราก็ปั่นกันเลยนะคะ อ่า ปั่นเสร็จแล้วน้องคีโอตื่นเต้นมากเลยนะคะ โอ้โห สีออกมาแบบดูน่ากินมากค่ะ อ่ะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ ลองชิมดู น้องคลีโอทำหน้าตาแปลกๆนะคะ เอ๊ะ กินได้หรือเปล่านะ ยังไง อ่ะ แม่เมย์ลองชิมดูก่อนนะคะ ว่าตกลงอร่อยหรือไม่ อืม แม่เมย์คิดว่าต้องใส่มะนาวนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ อ่า ไอศครีมของพวกเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แข็งแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวที่จะลองชิมกันดูนะคะทุกคน
น้องใส่ใส่นี่ได้ป่ะน้องอยากกินใส่นี่
ตักเลย ได้เลยค่ะ ลูกอยากกินอันไหนตักมาเลย เรา
ตักเยอะๆแค่ไหนก็ได้ใช่ไหม
เราแต่งให้สวยๆนะ เราแต่งให้สวย
แม่คะน้องตักเยอะแค่ไหนก็ได้ใช่ปะ
ๆได้เลย อู้ ไอศครีมที่บ้านเรา เดี๋ยวไปให้พ่อกินด้วยนะ พ่อจะได้ชิม แม่ว่าเอา เอาผสม เอาผสมดีกว่า
อืมสตรอเบอรี่เปรี้ยวหวานมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะอร่อยเลยเนาะ อืม หม่อนเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็ชุบตรงนี้
สตรอเบอรี่น้องก็เปรี้ยวๆหวานๆ
ทำให้สวยๆนะลูก เราจัดแต่งๆสวยๆนะ จริงๆนะมันควรที่จะปั่นอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าแม่เมย์คิดว่า <laughs> ถ้าปั่นอีกรอบนึงแม่เมย์ก็คงจะแบบว่าไม่มีเวลามาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ก็เลยเดี๋ยวน้องคลีโออดใจไม่ไหว เดี๋ยวแอบขโมยมากินก่อน
แม่ แต่ว่าอันนี้มันยังเป็นน้ำอยู่เลยอ่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะลูก เอ๊ะ ทำไมมันเป็นน้ำ จริงๆมันไม่ควรเป็นน้ำนะ หรือ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าเราซ้อนกันเหรอ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
คลายร้อนนะคะ นี่
ของน้องคือหอมมาก
มันไม่เนียนเหมือนที่คนอื่นเขาทำนะคะ แต่ว่าเราก็จะเอาแบบอ่ะธรรมชาติ นี่นะคะ ได้อยู่นะ สูตรบ้านๆของเรา
โอ้โห ตอนนี้ตักจนแบบ
แล้วก็
น่าเกลียดมาก
มีอันนี้ด้วย ดูอันนี้นะคะ
นี่มานี่แม่เดี๋ยวน้องแกะให้
นี่แม่ได้แล้ว แม่ได้แล้ว
เอาไหมเอาไหม
อู้ นี่ไง
แม่น้องตักอันนี้ได้ปะแม่
ว้า ว
แม่คะ
ตักได้เลยลูก เห็นไหมคะ ว้าว สวยจังเลย
นี่ เดี๋ยวเอาช้อนมากัน แม่คะมันมีมันไม่มีน้ำแข็งอะค่ะ
โอเค
มานี่เดี๋ยวน้องหมุนให้
อุ้ย ถ้าเราเอาน้ำแข็งตกแต่งมันคงจะไม่อร่อยแม่คิดว่าเดี๋ยวเอาเอาน้ำเอาแก้วเอาแก้วน้ำมาลูก แก้วน้ำมาเดี๋ยวเราไปให้พ่อดื่มเนาะ อุ้ย น้ำแข็งของเราน่าทานมากเลยนะคะทุกคน
เอากี่แก้วคะแม่
หนึ่งแก้ว เอาน้ำเย็นๆมาให้พ่อดื่มไง
นี่แม่ขอช้อนหน่อยไหมคะ
อ่า นี่ เดี๋ยวเอาอันสวยๆนะ
นี่ไง
ชวบ ปักเลย เอ้ยมีกล้วยไม้ด้วยนะ
แม่น้องอยากกินแล้วอ่ะ
ได้ค่ะได้ อ่ะ เราให้พ่อลองชิมด้วยนะ
อืมอร่อย อร่อยมาก จริงๆน้องไม่ค่อยชอบกินหม่อนอ่ะ
หม่อนไม่หม่อนไม่อร่อยเหรอ
อืม
ก็ลองดูว่าพ่อชอบอะไร
Daddy, ice cream for you.
Daddy say Daddy want to drink water first. You want to drink water? อุ้ยดูน้ำสิคะ Look, we got the flower. Is it look delicious?
อืม อืม แต่ดีร้อนนะคะ นั่งลงลูกนั่งลง
สาระแหน่อร่อยมากเลยแม่
เอาแอบกินสแน็คก่อนเหรอ
โคตรเผ็ดเลยวันเนี้ย
Is it good? Is that strawberry? It look like chocolate. อร่อยไหม
อร่อยนะ
เอ่อ Is it good? Daddy ไม่พูดอะไรเลยนะ And that is uh
มันเบอรี่
mar mar mulberry mulberry ทำไมแม่พูดไม่ได้
Marbury
You say nothing. Is it good or not? Or bad? Mulberry? <laughs> คิโอคิโอดูพ่อก่อนนะ พ่อเย็นขึ้นหัวหรือเปล่า Are you a brain freeze? <laughs> เย็นขึ้นสมองแน่เลยอะเดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อย
อร่อย Daddy บอกอร่อย Yummy?
ยำยำ
Really? ก็ใครอยากได้เครื่องปั่น MarvelX เหมือนของแม่เมย์นะคะ สามารถทำไอศครีม ปั่นสมูทตี้ ไม่ว่าจะปั่นพริก ทำเป็นหมูบดก็ได้นะคะ หรือปั่นกระเทียม หรือสไลด์พวกมันก็ได้ แครอทก็ได้ หรือเป็นพริกก็ได้นะคะ ได้หลากหลายฟังก์ชัน มี สิบสอง ฟังก์ชันเลยนะคะ ก็ใครอยากได้นะคะ ก็สามารถไปตามนี้เลยนะคะ พิกัดข้างล่างเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เมย์ขึ้นพิกัดไว้ให้ว่าซื้อได้ที่ไหนนะคะ ไปตามที่เพจเครื่องปั่น MarvelX รุ่น เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะคะ ที่เพจของเขาเนี่ย เราสามารถสั่งซื้อจากที่เพจได้เลยนะคะ แล้วก็เขาจะส่งไปให้เราถึงบ้านสะดวกสบายมากเลยค่ะ